คุณกำลังจะเข้าสู่เรื่องจริง ที่โลกยังอธิบายไม่ได้ มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ กลางทุ่งรัฐ wyoming มีหินยักษ์ที่เรียกกันว่า หอคอยปีศาจ Devil's Tower ผนังหินเสาหกเหลี่ยม เรียงตัวเป็นแท่งยาวเหมือนท่อออร์แกนของเทพเจ้า สูงกว่า สามร้อยแปดสิบ เมตร ราวกับถูกตัดอย่างแม่นยำ นักธรณีวิทยาบอกว่า มันคือหินอัคนีใต้พิภพที่เย็นตัว แล้วถูกกัดเซาะจนโผล่ขึ้นมา แต่ตำนานของชาวลาโคตาเรียกที่นี่ว่า แบลอช รอยเล็บแห่งวิญญาณหมียักษ์ ค่ำคืนที่ไร้แสง เสาหินดูคล้ายเสาส่งสัญญาณของบางอย่างนอกโลก จนผู้คนเชื่อว่านี่คือจุดตัดของเส้นพลังโบราณ ที่นี่ถูกประกาศเป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติแห่งแรกของสหรัฐตั้งแต่ปี พันเก้าร้อยหก แต่คำถามคือ มันคือธรรมชาติจริง ๆ หรือเป็นฝีมือบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์